สวัสดีค่ะ Hello everyone. Good morning. How are you? How are you, darling?
Okay.
Today I wake up early to cook breakfast for my lovely boy. <laughs> Come to enjoy with us. My breakfast is easy, easy cooking. Easy, easy cooking สไตล์พอลล่านะคะ <laughs> คนหล่อไม่กล้าออกสื่อค่ะ นั่งอยู่ข้างๆนี่แหละ cheer up อยู่นี่ <laughs> Breakfast with กาแฟเนาะ Coffee small small cup มาลงมือทานกันเลยค่ะ Come to enjoy with us. Enjoy, enjoy, enjoy. Look nice. How you thinking?
Excellent.
อ่า Butter. ก็ขอดื่มน้ำส้มก่อนนะคะ Orange juice ดูแลผิวพรรณนะคะ สวยจากภายในสู่ภายนอกค่ะ ช่วยระบายอ่อนๆนะคะ ชีส Thank you. แหละ ทาแยมลงขนมปังตอนเช้า Look really happy happy. ก่อนกินก็โรยเกลือพริกไทยก่อนนะคะ ท่าหมุน <laughs> Excellent นะ ท่าหมุนกระปิกพริกไทย Happy Sunday ค่ะ Happy Sunday กินอาหารเช้านะคะ ขาดไม่ได้คือเห็ดขั่วเนยนะคะ มีไข่ดาวต้องมีมิกกี้ซอสนะคะ ขาดไม่ได้ค่ะ Honey ham, honey ham. Beautiful weather today. Have sunshine in the morning. eight A M have sunshine straight away today. Very nice, no have raining. Tomato. ไฟมะเขือเทศ สวยจากภายในสู่ภายนอกค่ะ นะคะ มัชรูมก็แก้เป็นหวัดนะคะ Look good. You enjoy? Happy? Not answer. Boop, boop, boop. <laughs> Not talking. He <laughs> he full mouth. คนหล่อไม่กล้าออกสื่อค่ะ เดี๋ยวสาวๆชอบ <laughs> เพราะเราชอบคนเดียวก็พอค่ะ ของดีเก็บไว้หลังบ้านค่ะ <laughs> เห็ดขั่วเนยเห็ดขั่วเนยสไตล์พอลล่านะคะ วันนี้ตื่นเช้ามีอะไรทำหลายอย่างวันอาทิตย์ค่ะ นะคะ เดี๋ยวไปโน่นไปนี่ Link, can I have tissue please? ใช้หัวออกสื่อค่ะ Thank you.
Can you talking darling? Not shy. You're not in camera. You can talk on your voice.
Mouthful. But it's very nice.
I like mushroom. Very good. อยากกินไข่ดาวหมดลูก อืม อร่อย มัน เริ่มจะอิ่มแล้วค่ะ ขนมปังทาเนย สตรอเบอรี่แจม I think I can't eat them all. Full for me now. ไม่รู้จะคุยอะไร <laughs> กินอย่างเดียว <laughs> ชีวิตอยู่เมืองนอกแล้ว ชีวิตไม่ใช่ละคร บางเรื่องเขาก็ละครมาจากชีวิตจริงนั่นแหละค่ะ แต่พอลล่าชีวิตจริงล้วนๆมีละครค่ะ ถึงเวลาอิ่มแล้วค่ะ กินไม่ได้หมดเลยค่ะ ไข่ลูกเดียวก็อยู่แล้วค่ะ It's flip full just one egg. <laughs> ไข่หนึ่งฟองขนมปังหนึ่งชิ้น มะเขือเทศสามชิ้น เห็ดหนึ่งกระหยุม แฮมสี่ชิ้นก็เอาอยู่นะคะ กินง่ายๆสไตล์พอลล่าค่ะ แค่นี้ก็อยู่แล้วค่ะ กินเพื่ออยู่ไม่ได้อยู่เพื่อกินทั้งสองอย่างนั่นเลยค่ะ มีความสุขก็กิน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  มีความทุกข์ก็กิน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  เพื่อให้มีชีวิตอยู่รอดนะคะ น้ำส้มมีวิตามินสวยจากภายในสู่ภายนอกค่ะ ห้าสิบยังแจ๋วนะคะ <laughs> คนข้างๆบอกว่า ฉันนึกว่าเธออายุสามสิบห้าเอง เขาบอกโอ้ยจะเป็นย่องเมียเนาะ <laughs> เมียก็แก่ขึ้น แก่ขึ้นทุกมื้อ <laughs> ผัวก็ให้อ่อนลง อ่อนลงทุกมื้อ เชียร์กันอยู่หั่นน่ะอยู่สองคนเนาะ บ่เห็นมาย่องก็ย่องสองคนนำกันนี่แหละ อยู่บ้านเรากินข้าวเราเนาะ ไม่ได้ว่าใครไม่ได้พาดพิงใครนะคะ อยู่แค่สองคนเราสองผัวเมีย อยู่แบบเมาะๆแม่ๆนะคะ มีทุกข์มีสุข มีกำลังใจให้กัน โกรธงอนเครียดกันเป็นเรื่องของธรรมดานะคะ สองคนอยู่ด้วยกัน มันก็มีบ้างนะคะ ไม่มีใครไม่มีหรอกค่ะ แต่เราก็รู้จักให้อภัยนะคะ อภัยซึ่งกันและกัน ขอโทษเขาเขาก็ดีแล้วค่ะ ถ้าเราทำอะไรผิดก็ขอโทษ เขาทำอะไรผิดก็ขอโทษ แค่นี้ละค่ะ เราก็อยู่ด้วยกันได้ตลอดนะคะ
I think you edit that piece out. <laughs>
Yeah. โอเค My breakfast finish. Cook ง่ายๆ สไตล์พอลล่า I am very full today, but maybe have more afternoon. I not thinking yet why I am cooking afternoon. I will I will think after I finish this how I prepare about I am cooking. And but for my breakfast today, very very awesome. Bye bye. สวัสดีค่ะ See you again. Have a nice day because beautiful day today.